ฮัลโหลสบายดี everyone มื้อนี้มาเฮ็ดกันสกูยัดใส่เด้อนี่เด้อเดี๋ยวกำลังเฮ็ดอยู่อืมเลาะจังซี่ล่ะ
เด้
ไปสิ
จะบักงามได้เนี่ยตัวของไอ้จุ่มนะ
ที่นี่บ่
เออนี่แหละงามเลย
โอ้ อืม
เด้
อืมอืมงามแต่ว่า
งามอืมหาใหญ่ก่อนของเฮา
บ่เฮาหักมักตัวนั้นมักของตัวหั่นน่ะ
อืม
อือฮึ
ถ้าบ่มีแล้วว่าจะใหญ่ๆค่ะ
ถ้ากินเบิ่งลองนะมันแซ่บแซ่บเลยพี่น้องโฮมเมดเลยนี่ลบอือฮึ
ก็จะได้บอกให้นะ
วันนี้ลุยเลยแล้วบาดนี้แซ่บแล้วอือฮึนี่หมออันนี้ผักสลัดสิเอาไปกินกับอันนั้นสกุหยัดใส่เด้อพี่น้องเอ้ยนี่งามๆนี่แต่ว่ามันอยากอันนั้นนะมาปลูกไว้มันอยากอันนั้นหน่อยๆหนึ่งอ่าฮะมันหักมั่วมึงเด้อเด้อมันมั่ว